<laughs> งาน รายงาน รายงาน โอ้ รายงานสภาพอากาศ สภาพน้ำท่วม รายงานสภาพอากาศน้ำท่วมพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนที่เคารพนับถือและฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คน รายงานสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ฝั่งลาว พี่น้องเอ้ย โหดฮ้ายหนักหน่วงอะดี งานนี่ ฝนตกหนักเมื่อคืนนี่ ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะ โอ้ <laughs> ปลาพี่น้อง เฮ็ดดีอะปลาตรงนี้ ลึกแท้นี่ โอ้ย พอเบิ่งนี่ โอ้ จิก จิกตีนมันได้พ่อ เสียบตีนมัน โอ้ พิลึกเลยพี่น้อง สบายดี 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 สวัสดีเด้อ น้ำท่วม น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ม่วนคึกคื้น เอาปลากันบ่แม่นง่ายเนาะ ปลาน้อย ปลาใหญ่ ปลาอู ปลาทุกอย่างมีหมดเลย อ๋อ มาไลฟ์สดทางยูทูบมื้อนี้เนาะ คุณพ่อเพิ่นเอาปลา คุณแม่เพิ่นเลือกปลาอยู่เทิงๆ เทิงเถียงเนาะ น้ำเพียงกลางขา โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำหลายดี น้ำห้วยเต็มล้นคักดี น้ำห้วยพู้น อ๋อ อย่ามาใกล้เด้อหมู่นี้เด้อ นี่ มารายงานให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย อ๋อ น้ำเชี่ยวแฮงเลย ท่วมเบิดปลายเข้าพู้น ถ้าแต่เป็นนาโนนทางนั้นเนาะ นาบ่าวสีเองเป็นนาโนนพู้น เป็นโนน เป็นโนนขึ้นไปทางนั้น ถือว่ารอดเนาะ นาคนทางใต้พู้นท่วมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลา โอ้ ปลาน้อย ปลาน้อยนี่ มาเด้อ มาเด้อ เอาปลากันคึกคื้นบ่แม่นง่าย ปลากะขาย เพิ่นขายปลานำ นี่มาตักเอาเลย แบบสดๆ ตักได้เป็นคู่กะ ชั่งเป็นกิโลเนาะ กิโลละบาทได้ 5 บาท 2 บาทก็ขาย <laughs> เอาปลา เอาปลาเนาะ มาไลฟ์สดเอาปลากัน หรือว่ารายงานสถานการณ์น้ำท่วม น้ำท่วมหนักพี่น้องเอ้ย อ๋อจ้ะ ปลาลงบ่แม่นง่าย ปลาตายบ่มี มีแต่ปลาเป็นล้วนๆ โอ้ น้ำท่วมพิลึกอีหลี ฝนตกหนักอีหลีเมื่อคืนนี่ โอ้ย สะออนพี่น้องเอ้ย ล้นออกข้างไปทางนั้นไปทาง ล้นไปทั่วไปเลย สวัสดีเด้อ สวัสดี สบายดี ฝากไลค์ฝากแชร์เนาะ ฝากแชร์ไปคนถึงแม่ค้าที่ซื้อปลานำแน่เนาะ ใครอยากได้ปลากะทักถามเข้ามา หรือว่าเม้นเข้ามาทางเฟซบุ๊ก หรือว่าไลน์เนาะ ปลาเข็งน้อย มีทุกเพศเลย โอ้ พ่อ นี่ พ่อเยอะแยะเลย ปลาเยอะแยะเลยเนี่ย เอาไม่หวั่นไม่ไหวเลย ฝนตกหนักเมื่อคืนนี่ ตอนช่วงเวลา 3 โมงหรือว่าตี 3 ฝนตกหนักเมื่อคืนนี่ ป๊อด โอ้ พี่น้อง เห็ดสะดุ้ง โอ้ แต่ว่าบ่เอาดอกเนาะ เอาคุที่มาตักน้ำนะพ่อ มาห้อยไว้ในคุนะ คุดำนะ หน้าผากนะ นะ สิกำใส่น้ำ สภาพอากาศพิลึกพิลั่นเลยพี่น้องเนาะ อ๋อ ปลา สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้หนักมากเลย ไม่หวั่นไม่ไหว นี่ปลา ค่อเอายาก ปลาค่อมันแล่นคืนบ่ได้ สวย มันสิใส่สวยๆ แล้วปลาซิว
ไปทางใดนี่
โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อนี่ โอ้ ปลาค่อ นี่ นี่ไง นี่ อื้อหือ ยอด เอาปลากันบ่แม่นง่ายเลย โอ้ ปลาค่อใหญ่ ไปแล้ว เฮ้ย ไปแล้ว ไปทางเจ้า
นี่ นี่ นี่
ห้อยไว้นี่ คือเต้นไปได้ปลาค่อนี่เนาะ กำหนึ่งพี่น้อง ม่วน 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 ระมัดระวังเด้อ ทางใต้ทางลุ่ม น้ำท่วม คุณพ่อคุณแม่ เอาปลากันม่วนบ่พ่อ
อ๋อ ม่วน ม่วน
ม่วนได้ ม่วนหรือเมื่อย แม่เลือกปลาเทิง
ผู้เลือกบ่ไหว ผู้เลือก
เลือก ผู้เลือกบ่ไหวเนาะ โอ้ โห ไปแล้ว
มีผู้ช่วยเด้ ร้านนี้มีผู้ช่วย
เออ เบิด ผู้ช่วยบ่มามื้อนี้ โอ้โห เนี่ยมัดขึ้นอีกแน่พ่อหม่องนี่ บ่ โย เนี่ยบ่คอเต้นบ่เด้นี่ โอ้ สวยสวย มีแต่ไส้สวยๆ นี่ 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 ปลาค่อ ปลาค่อ นี่ไง นี่ไง อื้อหือ ฝนตกหนัก โอ้ สุดยอด ยอโต่งกาได้บาทละ 10 โล 10 โลเนาะ จนได้เอากระถางลงมาตั้ง เลือกปลาใส่นี่ ท่านขึ้นไปเทิงเนาะ ขึ้นไปเทิงแล้วมันบ่ได้ลง มือนะ มือ มือกำเอา คราวเดียวแป๊บเดียว สิเคิ่งคุเลย ปลาซิว อุ้ย น้อง ยอด ไปจิกคักละบ่นะ โอ้ ปลาบ่อนคือขี้ คือขี้ ยังบ่ได้แม่นง่าย กำลังปิ้งสดๆ เนาะ เอาขึ้นมาแล้วก็ปิ้งกินคาลานเนาะ เอาติบข้าว เกลือแป้งนัวลงมา อ๋อ เพิ่นย่างบ่แม่นปิ้งเลย
เผา
เผาเอ้ยนี่
กำลังเป็นตากินเลย
โอ้ อ๋อ น้ำท่วมข้างในเด้อพุ่นน่ะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ อ๋อ ล้นเบิด เป็นคันใหญ่ๆ คันสูงๆ เนี่ย มันจนสิล้นลงพุ่นน่ะ น้ำหนักกว่าปีกายนี้ ปีนี้เนาะ ปอโต บ่อนหลายเลยหูปลา ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะ ไลฟ์สดนี้ก็สิโจะไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวเอาปลากันก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ ไลฟ์สดนี้ก็สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ หลายพิลึกแท้นี่